คนเราเนี่ยนอกจาก ประกอบด้วยร่างกายแล้วนะ เรายังมี ความคิด และความรู้สึก ความคิดเนี่ยบางทีก็อุปมาเหมือนกับสมองหรือหัว ส่วนความรู้สึกนี่ก็ อุปมาว่าเหมือนหัวใจนะ หัวหรือหัวสมองเนี่ย หมายถึงว่าความคิด ความรู้ รวมทั้งการรับรู้ต่างๆรวมไปถึง ความเข้าใจ ส่วน หัวใจเนี่ยหมายถึงอารมณ์ ความรู้สึก ความรู้สึกนี่ยังรวมไปถึงว่าความรู้สึกต่อ สิ่งต่างๆที่มากระทบ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้เนี่ย ชาวพุทธเราเนี่ยก็มี ความรู้ความเข้าใจมากนะ เกี่ยวกับหลักธรรมในพุทธศาสนา เพราะเดี๋ยวนี้หนังสือก็ มีให้อ่านได้ มากมาย แม้แต่คฤหัสถ์นี่ก็สามารถที่จะ ค้นคว้าอ่านพระไตรปิฎกได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ใช่แค่พระเท่านั้นนะฆราวาสเดี๋ยวนี้ก็ สามารถจะ เข้าถึงคำสอนที่ลึกซึ้ง ได้รู้จักได้สัมผัสกับคำสอน ของหลวงปู่มั่น อาจารย์พุทธทาส หลวงพ่อชา ซึ่ง ทำให้เข้าใจ แก่นแท้ของพุทธธรรม เดี๋ยวนี้เนี่ย ฆราวาสจำนวนมากนี้ เดี๋ยวว่าแต่ อริยสัจสี่เลยนะแม้กระทั่งหลักธรรมที่เป็นหัวใจ เช่นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็รู้นะ แล้วเข้าใจว่ามันเป็น แก่นของพุทธศาสนา แล้วก็เห็นนะว่าอะไรๆก็ ไม่สามารถยึดว่าเป็นเราเป็นของเราได้ บางทีก็รู้ไปถึงว่าเนี่ย ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น แต่ในส่วนของใจเนี่ย จำนวนไม่น้อยนี่ มันมีช่องว่างนะ ระหว่าง หัวกับใจเนี่ย ในส่วนที่เป็นหัวหรือความรู้ ความเข้าใจเนี่ย รู้ได้ลึกซึ้ง นะรู้ธรรมะขั้นสูง นะถ้าเปรียบก็เหมือนกับ อยู่ในระดับมหาวิทยาลัย หรือว่าระดับอุดมศึกษา แต่ในส่วนที่เป็นเรื่องของใจเนี่ย บางที ยังอยู่ในระดับพื้นๆนะ แค่ประถมนั่นนะหรือบางทีก็อนุบาลเลย พูดง่ายคือมันมีช่องว่าง มากนะระหว่าง หัวกับใจเนี่ย หัวนี่อยู่ระดับอุดมนะแต่ว่าใจมันอยู่ระดับประถม หรือบางทีอนุบาลด้วยซ้ำ หมายความว่าแม้จะ รู้นะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเราเป็นของเรา นะ เข้าใจเรื่องอนัตตาว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตน แต่ว่า ในส่วนของใจเนี่ย มันก็ยังมี ความรู้สึก ที่ เอาตัวกูเป็นศูนย์กลาง มีความยึดมั่นในตัวกูมาก เวลา ใคร ได้ของ มากกว่าเรา หรือเวลาเราได้ของน้อยกว่าเขานี่ก็จะ มีความ ไม่พอใจ อย่างที่เคยเล่านะ คนที่มาฟังธรรม ของอาตมา พอฟังธรรมเสร็จอาตมาก็แจกหนังสือ มีทั้งเล่มเล็กและเล่มใหญ่ไม่สามารถจะแจกให้ทั่วถึงได้เพราะบางคนก็ได้แค่เล่มเล็กแต่บางคนก็ได้เล่มใหญ่ คุณได้เล่มเล็กนี่ก็พอเห็นเพื่อนได้เล่มใหญ่นะ ก็ไม่สบายใจนะ มาขอแลกนะว่าขอเอาเล่มใหญ่ได้ไหม ทั้งที่ยังไม่ทันได้อ่านเลยนะว่า ไอ้เล่มเล็กเนี่ยมัน สู้เล่มใหญ่ไม่ได้อย่างไร นะ แต่มัน เกิดความรู้สึก ด้อยรู้สึกอิจฉาขึ้นมานะว่าเขาได้มากกว่าเรา นี่ขนาดเป็นคนที่สนใจธรรมะนะ แล้วก็คงจะมีความรู้ในเรื่องธรรมะพอสมควร บางทีก็รู้ไปถึงขั้นว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดมั่นเป็นเราเป็นของเราได้ รู้ว่าเข้าใจนะว่าสันโดษนี่แปลว่าอะไรนะยินดีพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ รู้ก็เห็นด้วย แต่พอได้หนังสือมาไม่ยินดีแล้ว เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาได้เล่มใหญ่กว่าเรา ทั้งที่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ เคยไป สักการะสังเวชนียสถาน ที่ประเทศอินเดีย วันท้ายๆนี่เขาก็แวะสารนาถ แล้วก็มักจะตบท้ายด้วยการ แวะพาราณสี พอทัศนศึกษาเสร็จก็มีการไป ช้อปปิ้ง ซื้อผ้า ในร้านแถวพาราณสี เรื่องหลายคนนะพอซื้อผ้ามาได้เนี่ย ขึ้นมาที่รถ นะก็ดีใจนะอวดเพื่อนนะว่าซื้อได้ ผืนนี้ นะ200 บาท สวยด้วย แต่พอรู้ว่าเพื่อน เขาซื้อได้ถูกกว่านะ150ที่เคยยิ้มนี่น่าเสียเลย นะ เสียใจขึ้นมานะว่าเนี่ยเราซื้อของได้แพงกว่าเขาเขาซื้อของได้ถูกกว่าเรา แค่นี้นะ ใจก็เสียแล้ว ทั้งที่ก็ คงจะรู้เยอะนะเรื่องไตรลักษณ์ รู้ว่าเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเราเป็นของเรารู้ว่าเนี่ย ข้าวของทรัพย์สินเงินทองนี่เป็น ของชั่วคราวไม่ใช่สรณะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะมีมุทิตาจิตนะเขาซื้อของได้ถูกกว่าเรา ยินดีด้วยนะ แต่ว่าไม่มีเลยนะ กลับรู้สึก แย่นะที่ว่าเราซื้อของแพงกว่าเขา อันนี้คือความหมายเขาว่าเนี่ยหัวเนี่ยอยู่อุดมนะแต่ว่าใจเนี่ยอยู่ระดับปฐม คือธรรมะพื้นฐานเนี่ย นะ ก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการ ฝึกจิตให้เกิดความ เป็นปกตินะกับเรื่องที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของ ใจนะเป็นเรื่องของความรู้สึก นะว่ามีความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูมากน้อยเพียงใด แม้หัวเนี่ยมันจะรู้ว่าไม่มีตัวกูแต่ใจเนี่ยมันก็ยังมีความยึดในตัวกู นะ มีการยึดมั่นถือมั่นในข้าวของ ทรัพย์สินที่มี ถ้าจะซื้อของต้อง ซื้อได้ถูกกว่าเขา ดีกว่าเขา ถ้าซื้อได้แพงกว่าเขา เสียใจนะ หรือว่าบางที ซื้อของแล้วแม่ค้าทอนไม่ครบ มารู้ทีหลังว่าขาดไป10 บาท โอ้ โมโหเลยนะ ทั้งที่ก็รู้นะว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ย หัวเนี่ยมันบอกว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นรู้จักปล่อยรู้จักวางแต่ใจเนี่ยมัน ยังยึดใน เงินทอง อย่างเหนียวแน่นนะ ขาด10 บาทก็ไม่ได้ นะ ไม่ต้องพูดถึงว่าโทรศัพท์หายหรือว่า รถถูกยึดนะ และไม่ใช่เฉพาะเรื่องของวัตถุนะ บางที เรื่องของความคิด ความเห็นเนี่ย เวลาก็มีใครมาแย้งนี่ก็ ไม่พอใจนะยังมี อาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเป็นคนที่ชอบสอนเรื่อง อนัตตามากเลยนะ จนกระทั่ง เห็นแย้งนะเวลามีคำสอนหรือพุทธภาษิตพูดถึงเรื่องของ ตัวตนนะ เช่นเรามีกรรมเป็นของตนเนี่ยท่านบอกเนี่ยมันไม่ใช่พุทธพจน์หรอก เพราะพุทธศาสนามันไม่มีหรอกนะ ตนนะของตนไม่มีหรอกมันมีแต่ไม่ใช่ตน ท่านก็สอนเรื่องอนัตตานะ แต่พอมีโยมมาแย้งท่าน แย้งเรื่องอื่นนะไม่ใช่แย้งเรื่องอนัตตานะโอ้โกรธนะโกรธโมโหมากเลย นี่แสดงว่าอะไรแสดงว่าความยึดมั่นในความคิดของกูเนี่ยนะ ยังเหนียวแน่นมาก หัวนี่ไปไกลแล้วสูงมากนะเรื่องอนัตตานี่ เรียกว่าทะลุเพดานแล้วแต่ใจนี่ยังอยู่ระดับประถมเลย นะ คือยังมีความยึดในตัวกูในความเห็นของกูแล้วว่าทิฏฐุปาทานเนี่ย รวมทั้ง ยึดมั่นในตัวกูนะ เวลาใคร ทักท้วง หรือได้ยินใครนินทา เข้าหูเมื่อไหร่ก็โกรธเมื่อนั้นเลยนะทั้งที่บอกว่าไม่มีตัวกู นะ แต่ว่า พอเจอแค่ลมปากเบาๆนี่ก็โกรธโมโห หรือบางที ไม่ได้รับความสำคัญนะ จากครูบาอาจารย์หรือจาก พระที่ตัวเองเคารพนี่ก็ โมโหนะ โมโหแบบที่เรียกว่า ตอนหลังนี่หันหลังให้กับพระรูปนั้นไปเลยนะ เพราะว่า ไม่ทักไม่ทายอุตส่าห์มาวัดแล้วไม่ทักไม่ทาย โกรธมากนะ นี่แสดงว่าอะไรแสดงว่ายังมีความยึดมั่นในตัวกูมากทั้งที่ก็ บอกใครต่อใครว่าไม่มี มันไม่มีกู ตัวกูไม่มี แต่พอ ไม่ได้รับความสำคัญ ได้รับการทักทาย นะจากครูบาอาจารย์เนี่ย ไอ้ศรัทธาที่มีต่อครูบาอาจารย์มันเปลี่ยนไปเลยนะกลายเป็นความเกลียดชัง ไม่พูดไม่คุยด้วยเลยนะอันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วนะแม้กระทั่งพระสารีบุตรก็เคยเจอมาแล้ว ถูกโจทก์ถูกฟ้องร้อง เพราะว่าไม่ได้ทักทายพระรูปหนึ่ง ขณะที่มายืนรอต้อนรับท่านมายืนรออำลาท่าน ก่อนจะไปธุดงค์ คือถ้าหากว่าใจเนี่ยพัฒนาแล้วเนี่ยนะมันไม่มีอาการแบบนี้ หรือไม่ฉะนั้นก็อยากอวดนะอยากอวดอยากโชว์ เคยเล่าทีแล้วนะ หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านไปแสดงธรรมที่วัดอโศการาม พอท่านแสดงธรรมเสร็จก็มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย นะ มากราบท่านที่หน้าธรรมะเลยทีเดียวนะ แล้วก็บอกว่าโห ถ้าอาจารย์แสดงธรรมนี่ซาบซึ้งมาก ดิฉันฟังแล้วเบาใจเหลือเกิน นะ ดิฉันปล่อยวางแล้ว หลวงปู่ตื้อท่านก็บอกว่าโอ้ยอนุโมทนาด้วยนะที่โยมดวงตาเห็นธรรม โยมนั้นก็ยังพูดต่อนะ ตอนนี้ดิฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว ตอนนี้หลวงปู่ตื้อท่านนิ่งแล้ว สักพักท่านก็พูดมาว่าอีตอแหล โอ้โกรธมากเลย คือถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ไอ้ความคิดอยากจะมาอวดเนี่ยมันไม่มีนะ อยากจะมาอวดหลวงปู่ว่าเนี่ยฉันปล่อยวางแล้วฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว คนเราถ้ามันไม่มีความยึดในตัวกูหรือว่ามีมานะหรือไม่มีมานะแล้วเนี่ย ที่ภาษาสมัยใหม่เรียกว่าไม่มีอีโก้แล้วเนี่ยนะมันไม่มีความอยากจะมาอวด อวดทันทีเลยนะพอฟังจบมาอวด ต่อหน้าหลวงปู่นะ อย่างที่ท่านยังไม่ทันลงจากธรรมาสน์เลย ยิ่งพอถูกว่าว่าอีตอแหลยิ่งโกรธใหญ่ แต่ถึงแม้ไม่ถูกว่าอีตอแหลเนี่ยเพียงแค่ว่าอยากจะมาอวดนะว่าอีฉันปล่อยวางหรืออีฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ย มันก็แสดงว่าจิตก็ยังไม่ได้ ไปถึงไหน แม้ว่าหัวนี่จะไปไกลแล้วนะหัวนี่เห็นว่าเนี่ยมันมีอะไรที่น่ายึดมั่นถือมั่น แต่ใจเนี่ยยังอยู่ระดับปฐมอยู่เลยนะอยากจะอวดอยากจะโชว์ นะ ก็เลยโดนครูบาอาจารย์ตอกกลับไป ก็ยังไม่รู้ตัวนะหาว่าครูบาอาจารย์เนี่ยพูดจาไม่สุภาพ ต่อหน้าทารกำนันได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่มันชี้เห็นนะว่าชาวพุทธจำนวนมากเนี่ย แม้ว่าหัวเนี่ยอยู่ระดับอุดมแล้วนะอุดมศึกษามหาวิทยาลัยแต่ว่าใจนี่ ยังอยู่ระดับประถมอยู่เลย นะไม่ว่าจะเป็นโลภตัณหา มานะทิฏฐินะ ก็ยังมากอยู่ เพราะนั้นเนี่ย เวลาเรา จะสอนธรรมเนี่ยบางทีจะสอนแต่ ความรู้นะ ว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นเราไม่มีอะไรที่เป็นของเราทุกอย่างเป็น อนัตตา นะ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น นะ ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อันนี้ก็ดีนะ เพราะเป็นหัวใจของพุทธศาสนา แต่ว่ามันยังไม่พอต้องทำให้ใจเนี่ย ยกระดับสูงขึ้นด้วย ถ้าใจอยู่ระดับประถมเนี่ยหรืออยู่ระดับอนุบาลเนี่ย มันก็ยัง ก่อปัญหาหรือสร้างทุกข์ให้กับตัวเองและกับผู้อื่นได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับ ผู้คนเวลานี้เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมีแม้กระทั่งชาวพุทธเนี่ยหรือรวมทั้งฆราวาสเนี่ย ความรู้สูงมากนะ เดี๋ยวนี้เรียนปริญญาเอกนะ ด้านพุทธศาสนาจบมาก็ไม่น้อย หัวเนี่ยอยู่ระดับอุดมแล้วล่ะ แต่ว่าใจเนี่ยถ้าไม่พัฒนานะไม่ฝึกนะมันก็ยังอยู่ระดับ ประถม ยังมีความ เห็นแก่ตัว ยังมีความยึดมั่นถือมั่น ว่าของกูยังมี ความยึดมั่นในความเห็นของกู หรือว่ายังมี ความ สำคัญมั่นหมายในตัวกู อยากอวดอยากโชว์ หรือว่า อยากจะแสดงว่าฉันมีความรู้สูง แต่ว่าพอถูกกระทบนิดหน่อยก็ จิตใจก็ กระเพื่อม นะ หรือพอแค่ ไม่ได้รับความสำคัญจากครูบาอาจารย์ก็โกรธนะ ซึ่งนี้มันต่างจากคนสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนเนี่ย ถ้าพูดถึงหัวหรือความรู้เนี่ย น้อยนะ บางทีก็รู้แค่ศีลห้า ไตรลักษณ์ยังรู้ไม่ครบเลยนะอาจจะรู้แค่อนิจจัง นะ แต่ว่าใจเนี่ยนะ ก็เรียกว่าพัฒนาฝึกฝนมา จนกระทั่ง ความเห็นแก่ตัวนี่น้อย ความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์นี่น้อย อาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยนะท่านเล่าว่าท่านเป็นคนใต้นะ ไม่ทราบเป็นอาจารย์ประมวลหรือเปล่านะท่านบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ย กลางค่ำกลางคืนเนี่ย แม่เนี่ย จะตำข้าว ลูกก็ถามว่าตำข้าวทำไมตำข้าวเพราะว่า อาจจะมี คนแปลกหน้าอาคันตุกะ นะ มาพัก เพราะว่า สมัยก่อนมันก็ไม่มีโรงแรมนะ ถ้าไม่พักวัดก็พักตามบ้านซึ่ง ทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็แขกก็ไม่รู้จักกัน แม่ท่านก็บอกว่าเนี่ย เวลามีคนมาพักแล้วเราก็จะได้มีข้าวให้เขากิน นะ นี่ขนาดนะ ขนาดไม่รู้จักนะ ค่ำๆเนี่ย ก็ยังตำข้าว แทนที่จะหลับจะนอน เพราะห่วงนึกถึง คนแปลกหน้าที่เขาไม่มีที่หลับที่นอน หาที่หลับที่นอนให้เขาแล้วก็อาจจะไม่มีข้าวกินก็ ตำข้าวให้เขากิน ลูกก็ถามว่าแล้วคนแปลกหน้ามานอนเนี่ยไม่กลัวเขามาปล้นมาจี้เหรอ แม่ก็บอก เขากินข้าวกินน้ำเราเขาไม่ปล้นมาจี้เราหรอก โอ้เรียกว่าใจประเสริฐมากนะ คือ ความเป็นตัวนี่มีน้อยความเอื้อเฟื้อนี่มีมาก และความหวงแหนในทรัพย์ก็น้อย เคยเล่านะมีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยนะก็ไม่ใช่คุณยายคุณป้าดีกว่านะ แกก็ยากจนนะไม่ได้ร่ำรวยอะไรวันหนึ่งก็เดิน นะ ข้ามเขาเนี่ย จะไปหา ลูกสาว กลางทางเจอลำห้วย ขณะที่ กำลัง ข้ามลำห้วยเนี่ยก็เห็นอัญมณี มันแวววาวมาก ก็เลยเก็บมาเป็นอัญมณีก้อนใหญ่เม็ดใหญ่เลยนะ ก็เก็บใส่ย่าม ขากลับเดินกลับบ้านเนี่ยใกล้ถึงบ้านแล้ว ก็มีคนเนี่ย เป็นนักเดินทาง หิวมากเลย ไม่รู้หลงทางหรือเปล่า คุณป้าก็เลย เปิดย่ามเพื่อที่จะหยิบอาหารให้ ชายคนนั้นเนี่ยเห็นอัญมณีแวววาวเลย เอ่ยปากขอเลยนะ ขอได้ไหม เห็นทันทีที่เกิดความโลภนะ คุณป้าแกให้ทันทีเลยนะ แกไม่ลังเลเลย เว้ยชายคนนั้นดีใจมากนะ เพราะรู้ว่าอัญมณีแบบนี้นะถ้าขายนี่ สามารถจะเลี้ยงตัวได้เนี่ยเกือบตลอดชีวิตเลย แต่ไม่กี่วันนะแกกลับมานะ กลับมาทำไม เอาอัญมณีมาคืน บอกว่าเนี่ย บอกคุณป้าว่าเนี่ย ผมก็รู้นะว่าเนี่ยอัญมณีเนี่ยมีราคาแพงมาก นะมันมีค่ามากเลยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากได้แล้ว เพราะผมอยากได้สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น อะไรอ่ะ ก็อะไรที่ทำให้คุณป้าเนี่ย ให้ของ มีค่านี้แก่ผม โดยไม่ลังเลเนี่ย ผมอยากได้สิ่งนั้นจากคุณป้า สิ่งนั้นคืออะไรนะ ความเมตตาความ ไม่หวงแหน คุณป้านี่แกก็ไม่รู้ธรรมะสูงนะถ้าพูดถึงหัวเนี่ย ก็อาจจะอยู่ขั้นระดับมัธยม ไม่รู้ธรรมะขั้นสูงไม่รู้เรื่อง อนัตตาอะไรทั้งสิ้นนะแต่ว่า ใจเนี่ยนะสูงมาก นะไม่มีความหวงแหนมีความเมตตา แล้วก็รู้ว่าทรัพย์ไอ้ของพวกนี้เนี่ยอัญมณีพวกนี้หรือ เพชรพลอยพวกนี้มันไม่มีค่าเท่าไหร่ มันไม่ใช่สารณะ ไม่ได้ยึดว่าเป็นของเราเลยอยากได้เอาไปเลย อันนี้ก็เรียกว่า ใจเนี่ยจะอยู่ขั้น มัธยมหรือ อุดมแล้วก็ได้ถึงแม้หัวนี่อาจจะยังอยู่ในระดับมัธยมก็ตาม แล้วคนไทยสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะความรู้ธรรมะเนี่ยไม่สูงมากนะ ไม่ได้เข้าใจเรื่อง อนัตตาไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่มีเราไม่มีของเรา แต่ว่าใจเนี่ยนะ เรียกว่า ความเห็นแก่ตัวน้อย นะ มีความยึดมั่นถือมั่นน้อย ซึ่งก็ทำให้ช่องว่างระหว่างหัวกับใจเนี่ยมันน้อยมาก คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าช่องว่างระหว่างหัวกับใจนี่มันสูงมากนี่ มันมีปัญหานะ อย่างบางคนเนี่ยโหรู้เรื่องธรรมะมากรู้ว่านิพพานเนี่ย เป็นบรมธรรมเลย แต่ว่า ใจนี่ก็ยังหลงเพลิน นะ ในความสุขแบบหยาบๆมีโยมคนหนึ่งบอกเนี่ย นิพพานก็อยากได้นะ แต่มันเลิกดูหนังเกาหลีไม่ได้เลย นี่แสดงว่าหัวเนี่ย อุดมแล้วล่ะแต่ใจยังอยู่ปฐมอยู่เลย นะ หรืออย่างโค้ชบางหลายคนโอ้นิพพานก็รู้ว่าดีนะ แต่มันเลิกเกมออนไลน์ไม่ได้มันเลิกโซเชียลมีเดียไม่ได้เลย อันนี้ก็เรียกว่าใจเนี่ยยังอยู่ในระดับปฐมอยู่เลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย นอกจากการที่ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในธรรมะ ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่มีเราไม่มีของเรา ปฏิจจสมุปบาท หรือว่า ปรมัตถธรรมโลกุตตรธรรมแล้วเนี่ย ต้องทำให้ใจเนี่ยมันกระเถิบหรือพัฒนาสูงขึ้นด้วย จนกระทั่งตัณหามานะทิฏฐิเบาบาง นะ ใครก็จะมีมากกว่าเราก็จะได้ใครก็จะได้มากกว่าเราก็เป็นเรื่องของเขา นะฉันไม่หวั่นไหว นะ มีมุทิตาให้มีมุทิตาจิตสิ ใครเขาจะเห็นแย้งนะ ฉันก็ไม่โกรธนะเพราะว่า ไอ้ความคิดก็ไม่ใช่ของเรา หรือว่า เข้าใจธรรมะหรือว่าได้ทำความดีก็ไม่ได้คิดอยากจะอวดอยากจะโชว์ใครไม่ว่า ด้วยวาจาหรือทางโซเชียลมีเดีย ใครมาพูด กระทบแดกดันก็ไม่โกรธนะ มันต้องพัฒนาไปจนถึงขั้นนี้นะ แต่ถ้าเราเป็นเน้นแต่เรื่องของการให้ความรู้ หรือว่าพัฒนาในส่วนหัว นะแต่ว่าใจไม่ได้พัฒนาหรือไม่ให้ความสำคัญเลย นะ เราก็จะพบเนี่ยปัญหาประเภทว่า ก็รู้นะไม่มีตัวกูของกูนะ แต่ว่า มันอดไม่ได้ที่อยากจะโชว์ว่ากูเก่งกูแน่กูดี หรือว่า มันยังทนไม่ได้นะที่คนไม่เห็นความสำคัญของฉัน มาแล้วไม่ทักไม่ทาย นะ หรือไม่ พูด ชมนะ นี่เราก็จะเห็นนะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นกันเยอะเลยนะ ซึ่งมันทำให้ หลายคนเนี่ยเขารู้สึกว่าทำไม รู้ธรรมะเยอะฟังธรรมะก็มาก แต่ทำไมยังเห็นแก่ตัวอยู่นะทำไมยังขี้โกรธอยู่เนี่ย อันนี้ก็เพราะว่า หัวยังอยู่หัวนี่มัดหัวนี่ปฐมไอ้หัวนี่อุดมแล้ว แต่ใจมันยังปฐมอยู่เลยหรือว่ามันยังมีช่องว่างหลังหัวกับใจมาก ช่องว่างหลังความคิดความรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องพัฒนาเนี่ย ทั้งหัวทั้งใจ นะความรู้ก็ต้องมี เข้าใจธรรมะขั้นสูง แต่เดิมก็ต้องฝึกใจให้มีความเห็นแก่ตัวน้อยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะไม่รู้จักให้รู้จักพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลย นะสำหรับธรรมะ แต่พื้นฐานนี่จำเป็น นะ หรือถึงแม้ว่า ความรู้อาจจะยังน้อยนะแต่ว่าถ้าหากว่าพื้นฐาน ที่ฝึกจิตฝึกใจเนี่ยพัฒนาเนี่ย หมายความว่าหัวเนี่ยจะยังอยู่ขั้นมัธยมนะแต่ว่าใจเนี่ย อาจจะพัฒนาไปถึงระดับอุดมแล้วเนี่ยโอ้นี่ยิ่งประเสริฐนะ งั้นเวลา ฝึกธรรมะหรือสอนธรรมะเนี่ยมัน ต้อง ตระหนักนะว่าทำยังไงจะให้ใจเนี่ยมัน ยกระดับสูงขึ้นจนกระทั่ง มันประสานกับหัว หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับความคิด คิดอย่างไรเห็นอย่างไร ใจก็คล้อยตามโน้มไปทางนั้น นะ ไม่ใช่ว่า ความคิดความเห็นไปทางหนึ่งใจไปอีกทางหนึ่ง นะ เพราะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งง่ายๆเช่นว่าก็รู้นะเหล้าไม่ดีบุหรี่ไม่ดี แต่ก็ ยัง ห้ามใจไม่ได้ยัง หวงแหนยัง โหยหาสิ่งเหล่านี้อยู่ นี่ก็เหมือนกันนะเป็นช่องว่างระหว่างหัวกับใจนะ อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดนะแต่อดใจไม่ได้